มันมาอีกแล้วเว้ย ทาชิมาอีกแล้ว เฮ้ยนกผมนกผมอย่านะ เฮ้ยมันคิดว่าผมใช้ skill หมดแล้วดิมาดิ ulti มามาดิครับผมมาเมื่อกี้ยังไม่เข็ดเมื่อกี้ยังไม่เข็ดหรอน้องวิ่งสวนจังหวะนี้วิ่งสวนใส่ครับผมใส่ ใส่ต่อหมด skill แล้วหรอน้องเรียบร้อยโอ้โห โคตรแรงครับผม โอ้โหโกงไปไหนครับตัวเนี้ยฮันแน่ยังไม่กลับอีกหรอรอเลี้ยวมาดิครับผม มาดิจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะน้องจะเอาไหมล่ะมาดิผมเข้าแล้วมาจังหวะนี้มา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 ดิโอ้โหเลือดลดไปโคตรเยอะเลยครับผมรอเลี้ยวเจ็บนะน่า มาดิเฮ้ย ซิลมันแรงจังวะมันเข้าซูเปอร์แมนมาดิช่วยอยู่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 จังหวะนี้ผมกด skill มั่วไปแล้วมาดิซิลซิลโดนมาดิสามหนึ่งผมก็ไหว
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
ผมรู้สึกว่าตัวใหม่เนี่ยครับผมมันโกงเกินไปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองจับตัวใหม่เล่นกันดูนะผมว่ามันจะโกงหรือเปล่านะผมโอเคครับก่อนที่ไปรับชมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะเพื่อนๆมาผมซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้ผมก็จะเล่นไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ถ้าเล่นกากก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆมาดีครับผมเฮ้ยเจอตัวที่มันโยน skill ใส่เหมือนกันว่ะอันนี้ก็ skill หนึ่งก็จะช้าๆหน่อยครับผมโอ้ยมันอยู่นี่นึกว่าอยู่ในพุ่ม มาเลยครับผม skill ผมใกล้กว่ามามันจะบวกเลยเว้ยเอ้ยเอาจริงดิมันจะเอามันจะเอาผมมันจะเอาผมเฮ้ยจุ๊บมาตามมาตามมาอาจจะเก็บเลือดฟิกโยกเรียบร้อยครับผมตายเฮ้ยโอ้โหแม่ง skill หลบผม skill หลบป้อมผม เออแต่สำหรับตัวนี้ครับผมบ้านช่องไม่ต้องกลับได้เลยนะผมถ้าเรา ฮิวเออเขาเรียกว่าอะไรฮิวเลือดไวนะผมเราไม่ต้องกลับเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอฮิวกับ creep แถวนี้แล้วกันนะผม ไม่ต้องกลับบ้านดูดิ แบบอยู่ยืนเลนได้สบายเลยนะผมมันก็โกงจริงแหละตัวนี้นะ นี่ผมฮิวตัวนี้ให้ดูเลยนี่เป็นไงเลือดเต็มแล้ว เต็มหลอด บอกเลย เฮ้ยมันมาแล้ววะ มันมาแล้วทาชิเรามาแล้ว อันแน่อยู่ในพุ่มมาสิเอาไปหนึ่งดอกเฮ้ยมันตามผมแน่ นึกว่าจะเอา ไอ้ตัวนี้มันห้าวจริงนะเว้ยดูดิดูดิ โคตรห้าวอ่ะ skill ตัวเองไม่ไม่ได้ไกลนะผม แล้วอย่ามาเล่นห้าว มาดิโดนโดนไปหนึ่งดอก จะเอาปะล่ะ มาดิครับผมมาผมกดตีเลยมามาดิมาดิน้องเอาดิโอ้โหโคตรแรงเพื่อนๆ โอ้โหเห็นป่ะเมื่อกี้ ใครเห็นใครดูไม่ทันก็กอคลิปกลับได้นะผมมันมาอีกแล้วเว้ย ทาชิมาอีกแล้ว เฮ้ยนกผมนกผมอย่านะ เฮ้ยมันคิดว่าผมใช้ skill หมดแล้วดิมาดิ ulti มามาดิครับผมมาเมื่อกี้ยังไม่เข็ดเมื่อกี้ยังไม่เข็ดหรอน้องวิ่งสวนจังหวะนี้วิ่งสวนใส่ครับผมใส่ ใส่ต่อหมด skill แล้วเหรอน้องเรียบร้อยโอ้โห โคตรแรงครับผม โอ้โหโกงไปไหนครับตัวเนี้ย แต่เรายังไม่ได้ป้อมนะผมเราก็ฮิวเลือดกันต่อ เออดูดิ โคตรโกงครับเพื่อนๆตัวเนี้ย ถึงมันจะฮิวเลือดไม่ได้เยอะแบบไม่ได้แบบขึ้นมาปื๊ดๆเลยครับผมมันก็ อยู่ในระดับโกงระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคิดว่ามัน โกงหรือไม่โกงหรือควร nerf ลงก็คอมเมนต์มาได้นะผมใต้คลิป มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนี่มันยังอยู่ในพุ่มเอา อยู่ skill หนึ่งเราก็สามารถเช็ค เช็คในพุ่มได้นะผมนี่เราจะวิ่งเร็วแบบนี้ครับผมวิ่งชาร์จวิ่งอะไร นั่นแน่ นั่นแน่ไปแล้วผม มันก็ยืนให้เราตีนะเพื่อนๆอะไรของเขาก็ไม่รู้มาดิครับมาดิมาดิ ulti เลยแล้วกันมาดิเขาจะ ใส่ skill หนึ่งไม่หมดเอา ulti หนีเลยเหรอ โอ้โห warp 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 อย่างนี้ไม่ได้กลับป้อมชัวร์ มาดิ warp เหรอ นิ่งด้วยเอ้ย เมจมันมาไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยไอตัวนี้มันหลบ skill ผมได้ไงผมเลยต้องกลัวมันก่อน เออ แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมฮิวเลือดกันน้อง รอผมฮิวเลือดกัน เดี๋ยวผมไปท่านแน่ยังไม่กลับอีกเหรอรอเลี้ยวมาดิครับผม มาดิจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะน้องจะเอาไหมล่ะมาดิผมเข้าแล้วมาจังหวะนี้มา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 ดิโอ้โหเลือดลดไปโคตรเยอะเลยครับผมรอเลี้ยวเจ็บนะน่า หือ แรงใจได้เลยครับผมตัวนี้แรงจัด บอกเลยแล้วเราก็ได้ป้อมฟรีนะ ไม่มีใครมากันป้อม เรียบร้อยฮะแตกไปเป็นที่เรียบร้อยป้อมแล้วเอ้ยป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับ
Your team has destroyed a tower. Double kill.
เราจะได้อีกป้อมหนึ่งเปล่าวะ รอเลี้ยวน่าจะมาทางนี้เอ้ามาจริงด้วยโอ้เนี่ยมันหลบ skill ผมเนี่ย หือแต่เมื่อกี้ก็แพ้อยู่นะรอเลี้ยว จะเอาอีกรอบก็ได้นะผม ขออนุญาตเวทแดงเลยแล้วกัน มาดิ เวทแดงแล้วผม เฮ้ยรอเลี้ยวมันมามันห่วง buff ขนาดนั้นเลยเหรอตึงใช้ buff แดงเหรอมาดิมาดิ มาเดี๋ยวผมจังหวะนี้ผมสวนจังหวะนี้ผมสวนต่อมาเดี๋ยวครับผมยังสวนได้อยู่โอ้โหมันมาเยอะเอ้าเรียบร้อย ตายผมตายก็หนีดีครับผม เล่นมันจัดครับผมตัวนี้โอเคครับผมได้ buff ฟ้าเป็นที่เรียบร้อยเราพร้อมไปเติมเพื่อนแล้วมา ตอนนี้เพื่อนเราบวกกันบัฟฟ้าฝั่งตรงข้ามนะผม ซิลเขาห่วงที่ไงมาดิรอเลี้ยว รอเลี้ยวไม่เข็ดใช่ไหมรอเลี้ยว แต่ป้อมฟรีไปหนึ่งสวยครับผมอือหือรอเลี้ยวโดนยกเกือบตาย เฮ้ยแวนเราก็เกือบตายเหมือนกัน ครับจะเข้าปะล่ะ จะเข้าผมพร้อมนะ คือเอลสูใช้อันติไปแล้วนะเพื่อน ตีป้อมไม่แตกดิเอาป้อมเออ มาดิเฮ้ย ซิลมันแรงจังวะมันเข้าซูเปอร์แมนมาดิช่วยอยู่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 จังหวะนี้ผมกด skill มั่วไปแล้วมาดิซิลซิลโดนมาดิสามหนึ่งผมก็ไหวเอลสูต่อปะล่ะน้องเอลสูไม่ต่อว่ะผมไปแล้วเลือดผมไม่ไหวครับเพื่อนๆเราต้องถอย <laughs> ถ้าเอลสูมันตีใกล้เนี่ยผมจะบวกต่ออยู่นะผมแต่มันไม่ตีใกล้มันตีไกล เราต้องสู้ระยะประชิดเนี่ยเออ กว่าเราจะวิ่งไปถึงมันเราก็คงตายก่อนนะเพื่อนๆเฮ้ยเพื่อนเราบวกกันแล้วผมมาเดี๋ยวผมไปช่วย กำลังไปครับผม เฮ้ยเลือดเพื่อนเราโลโอ้โหซูเปอร์แมนไถสวยจัดมาดิสามหนึ่งผมก็เอาจะเอาอีกรอบเปล่าสามหนึ่งมาดิผมล้วงเอสุผมล้วงเอสุโอ้โหล้วงล้วงแบบโคตรลึกอะเพื่อนๆได้จบเลยนะครับผม ได้จบเลย อือหือ เอาเกินเนี่ยเพื่อนเรา warp แอคเลยอะดูดิ แอคกันเลย ให้จบฮะไม่มีใครเกิดมาการป้อมทัน เรียบร้อยนี่โชนตีไปหนึ่งที warp เอา warp ไม่ติด แม่จะ warp โชว์ซะหน่อย นะครับตัวนี้ก็ล้วงได้โอ้โหเมื่อกี้สามหนึ่งยังเอาไม่ลงนะครับเพื่อนๆ โคตรเอาเลยตัวนี้ นะ บอกเลย คู่แต่เราไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะ ใครได้เนี่ยคิดซี่ได้ เอ็ม วี พี โอ้โห เราได้ที่เท่าไหร่ที่สอง แม่ เสียดายจัง แต่คิดซี่ก็ช่วยไปเยอะนะผม โอเคผมส่วนเซต item ก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมไว้พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย